เราก็มาถึงสวนผักแล้วแล้วนะคะ จากที่ สองอาทิตย์ โอ้ชุบ ยุง ที่เราไม่อยู่บ้าน แล้วก็ มาถึงสวนผักเราแล้ว นี่ จะเก็บทุกอย่างกลับบ้าน นี่ก็จะเป็นกะหล่ำนะคะ ที่เราปลูกทิ้งไว้ก่อนไป ไม่คิดว่าเขาจะโตขนาดนี้ นี่ เราก็ เก็บกลับบ้านกัน นี่เอาพริกกลับบ้าน นี่ก็จะเป็นแครอท นี่แครอท ทางนี้ ฟินอกกี้ของเรา นี่ก็จะเป็นกะหล่ำม่วงนะคะกะหล่ำม่วง กะหล่ำม่วง เก็บใบแมงลักสัก เผื่อเขา อยากจะออกดอกเนาะ กะหล่ำม่วงอันนู้นก็จะเป็นกะหล่ำธรรมดา ตอน ก่อนหน้านั้นเราก็จะปลูกแป๊บปลูกทิ้งไว้ว่า กลับมาไม่รู้ เสียงเอาว่าจะฝนตกหรือแดด อากาศ เขาก็ยัง มีให้ได้เก็บอยู่นะคะ นี่ คงจะไม่ห่อแล้วเนี่ย คงไม่หลำแหละต้องใส่เสื้อสองตัวยุง ตายตายตาย ยุงกินค่อย ค่อยกินยุงไม่ได้ เก็บใบแมงลัก เพราะมันออกดอกหมดแล้ว นี่ พริกกับผักที่เราเก็บไว้ ฟินอกกี้ ก็จะเอา กระเทียมฝรั่งกลับบ้าน เด็ดยอดเด็ดแป๊บ หนาวแล้วเนาะ อวด นี่ตรงนี้ก็จะเป็นดงแมงลักของเรา งามมากจ้าเธอสวยงาม ก็เด็ดดอกมัน เผื่อ ที่จะได้กินอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนที่ จะยืนต้นตายเนาะ อันไหนดอกแล้วก็ปล่อย นี่ก็จะเป็นกระเทียมฝรั่งนะคะ กลับมา ก็จะเป็นกระเทียม โหระพา โหระพาก็ กลายเป็นโหระพาไทยนะ หอมงามหอมหอมหอมนี่นะคะ ก็จะเป็นกระเทียมฝรั่ง นี่ก็จะเป็นบักแข้ง อันนี้เราก็ถอนไปต้น ก็จะเป็นบักแข้งมะเขือพวงมะเขือพวง ยุง เด็ด อีกแป๊บ เพื่อที่ จะได้กินอีกสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ หาเห็ดมาแกงใส่โอ้บัดนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บใหม่ วันนี้เราก็มาถ่ายคลิป นี่ นี่ก็จะเป็นผักแป้นเราดอกแล้วนะคะ ผักแป้น นี่ก็จะเป็น ผักอะไรนะ คล้ายๆกับ หอมผัก ต้นหอมบ้านเรานะคะ อันนี้จะกินได้ตลอดปี ไม่มีดอก ไม่มีดอกไม่มีแก่ ถ้าเราตัดเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ นี่นะคะ เขาก็จะมาซ้อมบินตรงนี้ มีสนาม ซ้อมบิน กับบินโดรนกับเครื่องบินตรงนี้ เราก็เก็บ เก็บเอาผสมกันทั้งผักทั้งหญ้านะคะ เพราะเขาขึ้นรวมกัน นี่นะคะ ไปใส่ลาบ นี่ก็จะเป็นผักแป้นนะคะ ผักแป้นดอกแล้ว นี่ก็จะเป็นยอดสะระแหน่ที่เราตัดแล้วเขาก็จะขึ้นมา ตึ้ง นี่ พอได้เก็บพอได้เก็บนี่ เอาไปโลด ยอดเล็กๆน้อยๆ เก็บทุกอย่าง บื้อ ภูมิใจ นี่ก็จะเป็นพีน็อกกี้ ของเขาคงหัวใหญ่หมดแล้วของเรา ได้แค่นี้ โอ้ยหนอน ตกใจหมดเฮ้ย อุ้ยยุง ตกใจหมดหนอน มีตัว บินโดรน นี่ก็จะเป็นสลัดของเรา ขึ้น แล้วก็เอาสองหัวนะคะกลับบ้านเลย นี่ก็จะเป็นกะหล่ำ เขาคงไม่หล่ำเนาะ นี่มีแต่เพี้ย ทำไมไม่ห่อละจ๊ะ <laughs> นี่หนึ่งสองสามสี่ อ้าวทำไมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก กะหล่ำ เขาคงไม่ห่อแล้วล่ะ ถ้าห่อคงห่อแล้วเนาะ นั้นอีก กะหล่ำต้องมาใส่ปุ๋ย สักสองสามวันก่อน นี่ก็กะหล่ำม่วง มีแต่เพี้ย นี่ก็ไม่หลำ มันก็จะเป็นบรอกโคลีของเรานะคะ ปลูกทิ้งไว้กลับมามันก็งามเอง ดีดีดี ดีมาก เราก็เก็บผักกลับบ้าน นี่นะคะ ก็จะเอาบวบกลับบ้านไปตำ ส่วนพริก ของเราก็ มะเขือเทศ ก็จะเป็นมะเขือเทศ ชืบ ก็จะมี ทั้งอัน เขียว แดง ถั่วเราลงไว้เฉยๆ เพื่อจะได้กินเนาะ นี่ก็จะเป็นพริกนะคะ แดงหมดแล้วนี่ ไม่มีแดดตาก ไม่รู้จะเก็บไหม ทิ้งไว้ก่อน ยุง นี่นะคะ สุกหมดแล้วพริก ถ้าจะเก็บก็จะเก็บแต่อันเนี้ย อันเล็กๆเนี่ย เผ็ดดี นี่ เอาไปดองอีก ผลผลิตของเรา กลับมาก็ยังได้อยู่ นี่จะเป็นบรอกโคลี บรอกโคลีมีสามชนิดเลย ถึงเลยสามอย่าง เดี๋ยวรอดูตอนเขาออกดอก นี่ก็จะเป็นกระเทียมฝรั่งเราแทรกซึมไว้ทุกที่ <laughs> นี่ นี่ก็จะเป็นกระเทียมที่ ปีที่แล้วที่ เก็บแล้วมันร่วงมันหายเนาะนี่ เป็นไงคะบรอกโคลีของเรา เดี๋ยวจะมาใส่ฝุ่น เดี๋ยว มาถอนหญ้ามาใส่ฝุ่น นี่ก็จะเป็นยอดแมงลักของเรา พอได้เก็บอยู่เนาะ ก็เก็บ ไปใส่ช่องฟิตไว้ ปีหน้าจะได้ไว้ใส่แกงเห็ด นี่นะจ้าอย่าเพิ่งดอก เก็บอีกรอบนึงก่อน ไปแกง เป็นไงคะ ไปแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นาน หอยเนี่ยมาขึ้น อ๋อ ว่าผักเราไม่งาม พวกคุณนี่เอง บายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ บายบาย ดูสวนผักเรา